เอ๊ะตัวใหญ่เก็บ พ่อมานะจะไป ไปไหนก็ไปขึ้นไปเลย
มารับไอ้กิ๊ฟ
อ่าคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่าคุณแม่นั่ง
บอกเลย
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
เอา
อ่าเชิญเชิญเชิญนั่งค่ะคุณพ่อเชิญนั่งก่อนนะคะ
เอามีอะไรบอกเขาไปก่อนดิวางไงอ่ะ
อ่าคุณแม่เป็นไงคะวันนี้
มาแต่เช่าทีไม่เลย
จะมารับไอ้กิ๊ฟกลับ
อ๋อจะมารับน้องกลับใช่ไหมคะก็
จะเอาไปเลี้ยง ไม่ให้อยู่
ครั้งก่อนเราได้คุยกระบวนการกันไปแล้วนะคุณแม่เนาะครั้งนี้ถ้ายังไงเราอาจจะต้องเยี่ยมมาค่ะ
ยังไงยังไง
ค่ะคุณพ่อไง
ผมต้องเอาลูกผมกลับวันนี้ได้มาได้
คุณพ่อต้องใจเย็นๆก่อนนะคุณพ่อต้องต้องฟังทางเรานิดนึงนะคะเข้าใจค่ะคุณพ่อนะคะ
ผมเลี้ยงผมมาแล้ว เองก็บอกเขาไปดิว่าไงอ่ะโอ้
มึงฟังฟัง
เอา
โห
ก่อนมึงฟังเขาก่อน
งี้คุณแม่คะคุณแม่คะเดี๋ยวเอางี้นะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรื่องการรับกลับอะเนาะมันต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่ว่าถ้าวันนี้จะเยี่ยมอะค่ะเดี๋ยวขอให้น้องอะเข้าไปดูไปดูน้องกิฟก่อนเนาะว่าน้องกิฟเรียนอยู่หรือเปล่า
เอาไปเลยเอาไปเรียนฉันเลี้ยงได้
เอาไปเราบ้านเอาไปเรา
อ่ะงั้นฟังฟังก่อนนะ
เลี้ยงได้
เด็กที่คานป่ามา
คะพอดีว่าช่วงเช้าอะค่ะคุณพ่อคุณแม่คะคือน้องอะจะมีเรียนช่วงเช้าเนาะเดี๋ยวให้น้องอัดอะค่ะเจ้าหน้าที่เขาไปดูเด็กแป๊บหนึ่งนะคะ
เรียนนะผมพาไปเรียนได้เด็กก็เรียนอยู่แล้ว
อ่าเข้าใจค่ะคุณพ่อนะคะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะน้องอัดไปดูน้องกิฟให้หน่อยนะคะว่า
เออ
ได้
เรียนอยู่หรือเปล่านะคะโอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้เลยคุณพ่อใจเย็นนะ
ว่างบอกว่า ผม
แนทคะเดี๋ยวไปดูน้องที่ไหนคะ เดี๋ยวอาจรบกวนแจ้งหัวหน้านิดหนึ่งค่ะพอดีพ่อกับแม่น้องมาเยี่ยมอะค่ะสถานการณ์ไม่ค่อยดี
รีบเราจะดูกันเราโทรหาตำรวจก่อนเพื่อนเลยค่ะแล้วก็
ระงับเหตุแล้วก็
ย้ายเด็กเลยไหมคะ เด็กก็พาขึ้นในที่ปลอดภัยก่อนโอเคค่ะ
ค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะอ่าโทรจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ หัวหน้าสั่งให้อพยพเด็กขึ้นข้างบน
ได้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะพอดีน้องกิฟยังทำกิจกรรมอยู่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้แล้วไม่เอา
ไม่ก่อนมึงนั่งลงก่อนมึงอย่าเพิ่งมา
คุณพ่อคุณพ่อใจเย็นๆก่อนนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะใจเย็นค่ะมีอะไรคะ
คุณพ่อคะนี่เป็นหัวหน้าบ้านนะคะ
คุณพ่อคุณพ่อคุยกันก่อนนะคะ
ไม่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 เรื่องนายเลยผมได้ผมได้ผมไม่มีผมจะเอาลูกผมกลับวันนี้แล้ว
แล้วคุณพ่อต้องใจเย็นค่ะพอดีตอนนี้น้อง
ใจเย็น
ไม่เอา
เรียนอยู่อะค่ะคุณพ่อ
ฟัง
ไม่ได้ผมจะเอาลูกผมกลับผมผมเรียกผมมาเมียเบอร์ผมไม่สนใจแล้ว
เนาะ ค่ะ น้องยังเรียนอยู่อะค่ะคุณพ่อเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อนั่งรอนิดนึงได้ไหมคะคุณพ่อนั่งรอก่อนนะ
นายเลยพอพอไป ไม่เอาผมไปแล้วผมไปไม่ไม่เอา จะกลับมากูแล้วแม่มึงต้องไม่สนใจถ้าป้ากูได้กินมึงกูโอ้โหแม่กูแน่หมาจะเข้า กลับกูแล้ว อะไรมึงโอ้โห ถ่ายกูมาได้เช่ามารับลูกเขาจะได้ได้ลูกกลับบ้าน กูเลี้ยงกูหมาไอ้
เขาคุยให้มึงฟังมึงไม่ฟังอ่ะแล้วมึงมามึงก็เป็นแบบนี้
ก็มึง เอ๊ะ พ่อใจเย็นก่อนครับ ไม่เอา
เอาเลยเอาเลย
ไม่เอา
มีผู้ปกครองเด็กอะค่ะเขาเด็กอะค่ะแต่ว่ามีอาการคล้ายคนเมาแล้วไม่แน่ใจว่ามีอาวุธด้วยค่ะเจ้าหน้าที่เลยไม่ใช่ของเด็กค่ะกำลังว่าอาละวาดอยู่ค่ะ
ครับ กำลังอาละวาดอยู่เป็นชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นชายหญิงค่ะสามีภรรยาค่ะ
ผมจะเอาไอ้กิ๊บ เอาไอ้กิ๊บไปไป ไม่เอา พอออกมาตายนี่ไปเลย โอ้โห
เอ๊ะ
ผมเลิกมา
เอ๊ะ
ไม่เอา
หยุดเจ้าที่ตำรวจ วางอาวุธครับวางอาวุธ ถ้ามีอะไรมาคุยกันพี่เจ้าที่ตำรวจ
ผมจะเอาลูกผมกลับพี่
แบบนี้ไม่เอาฉันไม่ให้อยู่ฉันไม่ให้เลี้ยง
เดี๋ยววางอาวุธผมจะใช้กำลังนะ ผมจะใช้กำลังนะครับพี่
ไม่เอา
วางอาวุธลง
ไม่เอา
ไม่ทำครับไม่ทำไม่ทำ
ทำอะไรผัวฉัน
ตำรวจไม่ทำ หรือว่า เอ๊ะหรือว่า ยืดขาครับยืดขาครับ ครับ ได้รับบาดเจ็บไหมครับพี่
ไม่ไม่ครับไม่ครับพี่
ถ้าได้รับบาดเจ็บนะเดี๋ยวผมจะ เรียกผู้พยาบาลให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้
ครับ
เดี๋ยวผมตำรวจ ตำรวจที่เราที่โรงพักก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็
ผมมาแล้ว